โอ้คือมามืดแท้บ่กราบสวัสดีพี่น้องปองป่าเบิร์ดสู้ผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาติสว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้าเมื่อนี้ก็ซุ่มแซวกันอยู่ที่บ้านของไดซีเลียวพี่น้องจ้านะเพราะว่า แต่พูดละแต่เมื่อนมี FC เนาะเออพี่นกทางฝั่งไทยนะเพิ่นก็เตือนกับข่าวซอยเอ้ยนี้แต่มื้อพู้นแหละเพิ่นก็เลยว่า เออ ซื้อเป็ดซอยเอ้ยซีอีกเพิ่นว่านะจ๊ะจะได้ก็ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อเด้อเนาะที่ว่าซื้อเป็ดของเจสซี่เลี้ยงทีมงานเนาะมื้อนี้ก็แตกสวดๆกันอยู่พี่ละจ้าอำมาลาแม่ยายเจี๊ยบก็มานะจ้าแต่ว่านางยังบ่ทันได้มาบ่ทันได้มาอำมาลาน่ะนางยังคาเวียกนางว่าเนาะแต่รอติดตามพี่น้องเพราะว่านี่สิให้เบิ่งเป็ดซะก่อนพี่น้องนี่เป็ดของเพิ่นก็มีแต่โตใหญ่ๆเลยนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของเพิ่นน่ะยังบ่ได้มาเทื่อนี่นะ ดูเอาตัวได้น้อย อีซุ่มนี่นะไปหายันแหบเข้านี่อีซุ่มแม่ลูกอ่อนนี่พี่น้อง เออเบิ่งนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เป็ดเพิ่นก็ได้เนาะจังถ้ารอเจ้าของเพิ่นมาจับก็แล้วกัน พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาตัวได้เนาะ
ตัวนี้นี่ตัวนี้ราคาตัว
เอ๊ะแตกอยู่สวดสวดๆพี่น้องจ้าเฮ้ย
เอาไปเบิร์ดละบอ ไปเบิร์ดแล้ว
แตกอยู่สวดสวด
ในห้างน่ะเปียกมันค่ะไปออกเลย
วันนี้ก็ทีมงานครบทีมจ้ะอำมาลามานำหลังพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะกัน ไข่เป็ดกะ ให้มากับกัน
สวัสดีจ้านะจ๊ะ
ใส่กันนะ
เอาเฮ้ย
สุจ้า
คือจ้า
วันนี้อาร์ตี้จะมากดหนุนซื้อเป็ดเด้อจ้า
อุดหนุนเป็ดจ้าจะได้ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่สาวคนสวยพี่นกของเรานะจ้าที่
ขอบคุณพี่นกเด้อจ้า ที่อุดหนุนเป็ดเจสีแล้วก็
เอามาเบิ่งตรงไหนสิเบิ่งไข่เบิ่งมันมือ
เลี้ยงบริวารของเรา
เลี้ยงทีมงานจ้า
นะคะ
นะจ๊ะ
อ่ะตัวไหนที่ตุ๋ย
นี่พวกเธอ
นี่ไง
ว่า
เนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัว
ฉันไม่ใช่คนแล้วนะ
เนี่ย
ทำไม
พวกเธออย่ามาใกล้ฉันนะ
ทำไม
ฉันเป็นเดรัจฉานแล้วนะ
เอาทำไมถึงว่าอย่างนั้น
เมื่อเช้านี้ฉันไปเดินตลาดเป็นเดรัจฉานเฉยเลย
ทำไม
ไม่รู้สิ เอ้าประเทศลาวเขาให้เดรัจฉานมาเดินตลาดด้วยเหรอ
เอาเหรอ
แรงมาก
แรงมาก
ฉันขึ้นเลย
แต่ว่าคนก็พังเดรัจฉานออกเนาะ
อู้โอ้ก็ยังว่าแล้วก็มาดูเดรัจฉานเฉยเลย
เดรัจฉานแปลว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามา
อะไรนะ
เฮ้ย
ไม่รู้สิสง
จับเป็ดสิ
ฉันก็อยากจะไปถามอยู่
โอ้ทำไมเธอไม่ถามเขาล่ะ
อืม
เจ้าไม่ต้องไปโยกนะจับเป็ดตีนนั้นเย็บเอาเจล
มันเป็นตัวยังไงเหรอฉันอยากเห็นจังเลยเดรัจฉานน่ะ
จับเป็ดไม่ต้องจับมันเอาตีนเย็บเอาแม่นบ่
เบิ่งยับออกก็สิคืออะมัน
ตีนเย็บเก็บตะตีนมานั่น
อืม
บอไฮริโอจับ
เบา เบาหน้าว่าตัวได้น่าลืมเลย
นี่บอกสิ
ฮะ
ก็ให้นี่นี่
ไฮริโอจับมันจะเป็นตายาหัว
นี่
เบิ้งสุดผู้สิจับแน่เฮ้ยข้าวประจันข้าวแกล้นอยู่
น่ะเห็นบอน่ะมันจะเป็นตายาหัว
โอ้ยยายเธอจะเฮ็ดคืออะไร
อืม
นี่ตัวดำนี่เป็นตาแซ่บ
คือได้ยังกะเว้นนะเฮ้ยบัดยังกะคือแล้วถอดหัวมาหาครบอยู่ไว้ไว้
นี่
เออ
นี่เฮ้ยนี่นี่เห็นแล้วนี่
อืม
เออเย็บเอามันจะแซ่บ
อันนี้เฮ้ยเห็นแล้วนี่ อืมเอานี่มันไปไม่ได้แล้ว
เอานี่ได้ได้หนึ่งตัวจ้ะ
อย่าเบิ่งสันหอยกับสันเจ้าแน่
อืม
นั่นตัวใหญ่ๆนั่นเว้ยเอาโลนั่น
มันมันเบิดโคมอยู่ใช่
เดี๋ยวผูนของล้างผูสิ
อ้วนเลย
อ้วนอ้วนเออมาจากเนาะ
ดีกับว่า
ตัวผู้เพิ่นหลายเนาะ
เอาตัวเบาหน้าบอกเออเหยียบ
นั่นนั่นเอาตัวผู้นั่นไปสิ
และอันธงป่าน่ะบ่ได้ทิ่มเนาะ
นั่นกับผู้คือกันนั่นน่ะ
เฮ้ย และธงป่าในมือน่ะบ่ได้ป้าบ่ได้วาง
ถ้าค่อยเลี้ยงรอบนี้ก็ได้พูดตัว
ออกแล้วแม่น้ำ <laughs> ยันซะอยู่อยู่ใส่แว่นตานะบ่
เอาซีแล้วมันได้ห่มอยู่
เออ
เอ้ยเปิดเลยคอย
จากนั้นแหละคอยถึงว่าอยากจับ
เอาจับเป็ดพี่น้องจ๋าจับเป็ด เออ
เฮ้ยมึงอยากให้เห็นคักอะไรใด
เอาเห็นเต็มๆเลยเลยแหละ
มึงเห็นคักอะไรใด
ไปพี่น้องจังเบิ้งอีกบัดหนึ่ง
ฉันเคยติดเรื่องใด
หิวไปแล้วจ้าสองตัวจ้าพี่น้องจ้าโอ้เนาะมือเด็กก็แตกสดๆอยู่ตรงนี้พี่น้องจ้าแต่ว่ามือพามัวพ้นมุดดินมาอีกแล้วเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องโอ้ยเบิดมือเบิดเว้นซะซื่อๆพี่น้องอืมไปพี่น้องไปหาครัวเป็ดครัวไก่เนาะจังได้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อเนาะที่ซื้อเป็ดของเจสีเลี้ยงทีมงาน ของพวกเราเนาะเอามาลาตามมันหลังจ้ะพี่น้องเนาะ
ตี
โอ้ยยับยิ้มนี้ตีนสองโลสี่จ้ะโอ้ยบ่เห็นว่าเออ
อืม ให้เป็นหลักฐาน
เออเอาเป็นหลักฐานนะออกซะเฮ้ยให้เห็นแต่ซ้ำนี่ซะเนาะอืมสองโลสี่จ้ะเข้าไปอีก
ตัวนี้ระดับสามโล
น่ะเกือบคือบ่
ฮอดบ่สามโลเป๊ะ
สามโลพอดี
โอ้ยคือเบาน้ำเบาอะลี
สามโลเป๊ะจ้ะพอด
เป็นเป็นห้าโลสี่
ีห้าโลสี่
สี่
แล้วละลอยก็อาจจะหานั่นแล้ว
เออเอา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 นี่เออ
นะ เหรอ
โลเออ
ตัวละห้าโลบอย
จักโล
อันตัวใหญ่นี่นะสามโล
หาโลสองตัว เออแต่สองตัวหาโล
ก็ตกใจเบิดก่อนเดี๋ยวตัวว่า
อันที่จริงอะหาโล
ห้าโลสี่จ้า
แต่หาโล
ให้บอกค่อยท่ายเหม็นเปี้ยหลุด
เนาะ
เจ้าน่ะเป็นตาซิ่งบ่
เออ อืม
เบาน้ำเราท่ายเป็น
มาจ้าพี่น้องจ้า
วันนี้วันนี้ยายดียายขวด
อืม วันนี้ยายนีเรายายครัวพี่น้องจ้า
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ยืนยืนยืน
สวัสดีจ้า
กำลังสีพัดเข่าพี่น้องนะจ๊ะ
เจ
มีพะโล้แล้วก็มีอัน
เจ
หืม
พาโลเหรอมันก็เด้อ
อันเลี้ยงเป็ดแล้วแล้วก็เลี้ยงอันกับข้าวให้แน่เจ
ผัดกะเพรา
อีกแล้วบอ
เอาเจอ่ะเออ
อืม
แต่อันนี้มันห้องมากินแรง
อันนี้พาโลพาโลจักทงเอ่ย
จะที่หาตัว
สิบห้าธงพี่น้องพาโลของ
อืม
อันนี้สิบห้าถุงจากถุงละยี่สิบบริขายแพงดอกพี่น้องเอ้ย
เนาะ เนาะไอ้สิเจอากับเมาแจกหมูแน่
เงินเดือนด้านสองสามพันบริสิฮอดหมื่นสองหมื่นคือหมู่
โย
เฮ้ย
ได้หอดสองหมื่นสามหมื่นน่ะ
จักแล้วเนาะ อันนี้เรากำลังสิเฮ็ดลงไปขายอยู่ตลาดพี่น้อง
ใครได้ปานนั้น
ลงเก็บมันถึง
จ๋าแต่ว่าพ้นนี่กะเนาะ
เมื่อวานก็มีจองอยู่ลงไปกันยัง
อืม
ขาย
แต่ก็ยังได้ขายอยู่เนาะนี่เพิ่นกำลังสิขัวพี่น้องจ๋าใครสนใจติ่งแหน่งเข้ามาอีกได้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ยังบ่ทันได้ลงจ้าพี่น้อง เออนะจ๊ะบาดลงคลิปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจากสิน้ำลงไปคันมีนะจ๊ะสั่งซื้อเข้ามาจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ปีใหม่บอกโอ้ยไฟพี่นกเนาะที่เป็นสนับสนุนตอนมาค่ะ
พี่นกจ้า จ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า
ปีใหม่ซื้อมันให้นะ
จ้า อะอีกจักหน่อยพี่น้องจ้าจากสิไปหาลกคนเป็ดเนาะ
อยากให้น้ำมันเดือดๆซะก่อนแต่ว่าท้องเธอเบาบางกะบ่สู้น้ำ
เนาะ
เดินกระเดกแกหายอยู่
กำลังสีลกคนเป็ดจ้าพี่น้องจ้านะจ๊ะเลย
ขอบคุณพี่นกที่อุดหนุนเป็ดด้วยจ้า
นะจ๊ะ
แถมยัง ได้กินพร้อม
ได้กินพร้อมจะอุดหนุนแล้วก็ได้กินพร้อมพี่น้องเอ้ย
สวยสังหารค่ะ
นะจ๊ะทีมงานเราก็มาแตกสวดๆกันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
โอ้ย เพื่อนสาวฉันสิมาได้บ่คนตก
เอาละยังไม่ทันได้มาจ้ะพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้า
นางยังยากลูกเลย
โอ้ ยขันดี
วิลเลอร์
กันดี
เราก็จะไปอยู่ข้างนะ
เอาคันเด้อสะพี่ต้อมว่าเดี๋ยวว่างๆจะโทรมาขอคันนี้
อืม อืม
ไม่รู้เป็นอะไร
สวัสดีจ้าขอบคุณพี่นกหลาย
สวัสดีจ้า
ๆ นะจ้า
จ้าสอง
ที่ซื้อเป็ดให้
ชมแซวแมวเป้า
ตัว
กินจ้าครับ
ในวันฝนตกโปรยปลาย
แล้วก็วันนี้ฝนก็ตกอีกเหมือนเดิม
จ้าบ่มีมือใดตีฝนบ่ตก
อัน อันนี้แล้วแล้วก็ยังมีอีกใจ
หรอ
มีอีก
มันทอด
ดีแล้วจ้านะที่เฮาซื้อติบข้าวมานะจะได้เฮาสิกินบ่
บอเป็ด
เห็นไหมเราเพิ่นได้เป็ดขายเนาะ
อี เออ
เนาะ
บ้าบ้าแม่บัตรเพิ่นขายน่ะเด้เนาะเป็นล็อตเป็นล็อต
เอ้ย เออ เออ
ค่อยนะแม่นมันบ่ตายสองงวดเมื่อกี้นะค่อยได้ขายแล้วของค่อยนะ
เพื่อนชายให้เป็นอาผีแห่ใส่
เออ
เนาะ
เป็ดเขามีนะ
เบิ่งแน่เป็ดขาวนั่นสิพ่อปียังบ่ได้หอดสามโล
สองโตดีได้แต่ห้าโล
สองโต้แห่ลอยอันก็คนขายได้สองโต้ไม่ใช่ลอยเป็นลอย
เจ็ดร้อย เออโพดโพ
น้องค่อยก็เสีย
หูเลบ่ได้เกลือ
รู้สึกว่าเดือนเนี้เลี้ยงบ่ได้เป็ดรอบนี้นะ
เป็นอาปี
มันบ่ได้มันยาม
มัน
โอ้ยของแซนน่ะ
ฝน
ยามฝน
ปล่อยไปธรรมชาติ
เออ
หลอดตีนรถเขาแล้วกันหรือเอา
บ่นี่แบบ อันนี้นะมันอันนั้นแต่มันเป็นในใดรอบนี้นะเลี้ยงบ่อย่างบ่ได้เลย
เพราะว่ามันมันมองข้างมันบอกอันนั้นได้พี่น้องเอ้ยเป็ดน่ะได้ลูกออกมาสิบเอ็ดโตวกันละมันออกคนทางเหมือนเห็นตาหน้าต่อตาค่ะกันนี้เราได้
ใส่ยังวะ
แต่ก็ออก
ทำมือถือสายจะพาลูกออกทาง
ตายจะพาลูกออกทางโอ้ยตายแล้วว่ะเป็ดน้อย
เอาไหม
น่ะอันนี้ตะกี้มันกระบอกจับแล้วนะ
เอาไหม
ขี้เตอร์
สู เฮ้ย
อ่างนี่นะ
เนาะ
เอาหนึ่งสอง
เชเออเตอร์เด็พี่น้อง
โอ้ยกับมือนั่นเนาะบอกว่าข้ามือตื่นตาอะไรจะพาลูกออกทางเห็นป้อนะอัน
เออ คนเอง
เสีย ไปเลยกุ้งหนึ่ง
เนี่ย
แตกตบโลด
ใจละเอาไว้บ่จะเห็นเลย
ใส่โอ้ยขมองกันรวยๆเอา นวดเข้ากันกับขี้ตกบาดนี้จนบ่เห็นโต
หลานบ่ยาย
เป็ดน้อย
ตายทั้งแม่ทั้งลูกว่าติว่า
ขอตายไปลูก
แต่แต่ลูกมาเลยพอแล้วปะจ๊ะมันได้แล้วบอ
ยังเคี้ยวได้เยอะ
จุ่มมึง
เล็บกูออกมาจากบ้านสิบ่ถอดออกคือเล็บเป็ดนี่บ่
เออ
เพื่อนเธอหมดกัน
โอ้ยโอ้ยอยู่น้ำกันให้สิแม่อยู่แต่ตัวเองกันเพื่อหมดเพื่อยังน้ำแต่ว่าเฮือน
บอได้จะเอาอยากให้มันกินเพราะว่าไก่ของพี่รอน
โอ้ยใจดำอำมหิต
ไอเอออาจารย์ดีใจนะพี่น้องอ๋อ
ขนาดฉันใจดีปานนั้น ขนาดฉันใจดีปานนี้มันยังได้เป็นเดรัจฉานนะ
เซ็นเซอร์เอาเองจ้ะ
บ่เป็นหยังกับมันสำรวจ
เออ
ทานอยู่นี่นะ
ได้พี่น้องเอ้ยซ่องกระบอบบางทุก
บ่ได้
คันบ่
คน
โอ้มันแห้ง
คันบ่สวยลีแล้วนะบ่ได้เป็นแน่นอนเดรัจฉาน
จ้ะ
สัตว์เดรัจฉาน
ต่ำอยู่รถแล้ว
ฉันต้อง
แน่นอน
ต้องต้องซัวต้องเลวขนาดไหน
มันเด่นจะจับแล้วเป็นมันฮอดป้าป้าป้า
อุ้ย
เรืออยู่ในกระบอก
ไม่รู้แต่ไม่แต่เดรัจฉานฉันยังไม่เข้าใจเลยนะ
จนไปตัดตัวนั้นออก
อันนี้นะมารหัวขน อันนี้นะปล่อยนั้นเป็ดมาออกมาสั่น
ฉันยังไม่รู้ว่าเดรัจฉานนั้นแปลว่าอะไร
เวลาถูกจับนะเป็นเป็นอย่าง
ฉันยังไม่รู้ว่าเดรัจฉานเนี่ยเขาแปลอะไร
อาลวกก็พี่น้องทำเลยเนาะ
เมน
อ้าว
ก็ได้เลย
พี่น้องจานโลกคนจ้าบาดีอามาลาเอ้ยพ้นโต๊ะข้ามทางจะแล้วอามาลาจะยังหมดได้มาอยู่เอ้ย
เฮ้ยเอิญใส่หมอหนึ่งนั่นน่ะ
เออ
แล้วมาหนึ่งมาเร็วนี่อ่ะมานึงนี่อ่ะมานึงมาสั่น
มันจะตื่น
เอาหมดเลย
เนี่ย
เออ
นางบ่ย่านดอกน้อยนางก็เก่งคนมา
ค่อยน่ะมักเลาะตีนมาคุย
ใครสลบซอยกัน
ส่งไว้เห็นบัวหลอก
ไฮโมอันนั้นซะ
อาจ้าเออจะนั่งเป็นกำลังใจจ้า
เอาเฮาเฮาเป็นผู้ลกที่เพิ่นก็เป็นผู้ย่าง
อ้าวอ้าวอ้าวฉันสิเป็นผู้กลัว
เออ มาจะลงจ้า
โทษถ้าจะเป็นผู้เอือบ
ในกระเป๋า ถือกระเป๋าเงินล้านเพิ่นเนาะ
เออกระเป๋าเงินล้านเด้อนี่เด้อปลาบ่ได้ได้
ถ้าจะเป็นผู้เอือบ
เอา
เอาลูกนะแม่นะ
ตีนมันหายเธอต้องเอาป็ลามันตีเธอมากปลาบ่แม่นบ่
บ่เร ว ให้เจ้าของบ้านเขาเฮ็ดให้กินมันจังแซ
มื้อนี้เจชีสิ่โซ่พี่มือเห็นเลือดแฝงนะจ้าว่ามันสิกล้ามบ่เครื่อง
บ
โอ้ยจะไปเบิ่งก่อนน่ะพระเจ้าไป
ซอยไว้แล้วบ่บะ
ซอยกับหัวกินไทย
เบิ่งก่อน
เบิ่งยังคอยเบิ่งแล้วมันบ่
ไปกดเบิ่งดูเออ
ยังยัง
ได้กล้าม
อ่าก็ได้เลย
บอก
มานี่คอยจะบ่เอาน้ำต้มซุปคอยจะเอาน้ำข่าใส่โลก
หัวสี
เวลาเฮาสิเทลงน่ะ
บอกเขาไม่เจ้าน้ำผาไหน
หัวสินไทยกับหยัง
อือ โอ้ยใช่เท่านั้นแต่วะ
บอกอันนั้นก็เอือพี่
อืม
ต่ำมันเลย
ไว้นี่ซะก่อน
หัวที่ไข่ครับกระเทียมนี่มันสีโหดนะ
ก็บ่มีคนบัวเฮาใดนะเฮ้ย
จ้า
เนาะ
อันใด
กับอะไรเลย บ่ได้บ่ได้ธรรมดา
ธรรมดา
บัดอันทำธุรกิจอันนั้นเพิ่นก็สิซื้อเครื่องถอนขนเป็ดมา
คือบอกเกี่ยว เอาอาร์ตตู้ให้ในบัตรนึง
มันในบ้านนะ
สิซื้อเครื่องถอนขนเป็ดมามันจังสำบายนะเฮ้ย
เลี้ยงไว้หลายๆลูก
ธุรกิจเนี่ยในหัวสมองเดี๋ยวนี้มันมีลายอะไรแล้ว เดี๋ยวนี้นะครับแต่ว่าที่เอาเงินใส่มาลงทุนนั้นแค่นั้นแหละ
ค่อยกะยักมีคอกเป็นส่วนโตอยู่ มันเปือนแหมมันเลี้ยงบ่ได้แหมอันกาไก่กับเหงาอ้อมอดแอด
เขาก็ต้องเทคอนเทพื้นให้มัน
มันบ่แม่นดินเฮา
โอ้ตาย
ลองมันขาดที่ห้องกันแล้ว
เก็บของ
<laughs>
โอ้อะไรสั่งดอกไม้พอดู
มึงแน่นอนพี่น้องเอ้ยฝนน่ะฝนมาอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้วทุกคนตกทั้งวี่ทั้งวันเลยไปไหนก็ไม่ได
คัน คันตั้วเพิ่นแพงนะเฮ้ยอันนั้นนั่น
นะ
อีอ้วนดำนั่น
แง่เหรอ
โอเคแพงขนาด
อ๋อ
ไกลๆเป็ดนะ
ไกลเพิ่นนั่น
ใกล้มาแต่สวรรค์
ไกลมาแต่สวรรค์นั่นเหลือตัวเดียวนั่นล่ะ
เลยสามโตตัวสี่ตัวมันกำลังไข่สี่มือ
ซุ่มข่อยสิมีลูกเลยเด้อ
เอ๊ะ
ยินดีน้ำเด้อเฮ้ยสวัสดีจากคู่กับที่ไม่รู้ได้เลยได้
ฉันน่ะว่าฉันน่ะบอกฉันพร้อมไปเฮ็ดกระจาย
ในทงนั่นเลย
เสี่ยวมาแล้ว
ทงตอนนั้น ในถุงไผ่
นี่
ทงไอซีนั่น
กระเป๋าคอยนั่นแหละเอออุ้ย
พ่อบอก
พ่อบอกนะตัวหนึ่งเนาะ
กำลังกำลังหยิบโทรศัพท์มาสิแจ้ง
กินเป็ดเฮ้ยกินเป็ดเด้อมึงมาอะไรมึงกลางจ้องมาบ่
ใส่
เออกับกูออกมาแล้วมันกาโต๊ะเฮ้ยตอนอยู่เพื่อนกูมันกับบ่ได้โต๊ะ
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าสองโต
ซุมแซวแมวเปล่า
ไปตึกเลข
พอเด้อมื้อนี้นะ
อาร์ตี้ถึกเล
ถึกเลยจ้าบาท
เป็ดพ่อเป็ดอยู่แหละ
แต่พอละปะ
โอ้ยอันนี้ก็เบิดห้าหกร้อยหนึ่ง
กล้วยคอยเอาเมื่อกล้วยคอยเอาเมื่อปลูกแล้วนอกนะ
ถึงเจ้าบาทนะเขาเขาได้ซื้อมาสองพัน
เอามือ
จังว่ามันนอก
เอา
ฮะ
กูได้ยิงมัน
คอยคอยเมื่อปลูกก็ได้สี่นอหานอต้นก็ได้ใหญ่
เอาควรมันมา
บอเบื่อมันหมดโบ
โบโบโบ
บอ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 ไปหากระจับนก
บอหมดจื้อมัน
มันยิ่งมันแทน มันแล่นต่ำว่ามันจับนะบ่จัก
แรงต่ำ อืม
คือตุยเหยียบจุกใส่กระต่อน่ะดิ
แรงมันถูก
ไม่นะคะอย่ามาโทษสันไม่ใช่สันนะอย่า
ใส่สันนะบอก
นะ สันไม่เคยนะ
นี่
เจ๊เจ้าเกิดข้าวเปลือกปะ
สันไม่
มันยังมันยังบ่ได้เป็นคมคือกัน
สันไม่ได้เคยทำคนเป็น
ซื้ออยู่บ้านมันเป็นคมจนงอ
เกิดแต่ข้าวเปลือกจ้าช่วงนี้
ค่อยก็ไว้ เอาไว้อยู่เขาปีนี้แต่เขาเปิดเปิด
ซื้อเอาอาหารนั่นเจ้าในน้ำ
อันนี้ได้กินกินอาหารแต่ยังน้อยกับมือกินเธอกินเธอบ่เด้
กินห้ามกับตัวอาหารผสมคู่มือเดี๋ยวนี้ก็ได้
บ่แล้วเพื่อก็ไล่ร่วมโลด
อันนี้ลูกเป็นตัวเองเนาะลูกเป็นตัวเองอะลูกเอ่อตอนเอามานะตัวน่ะได้คายน้ำอยากกินน้ำมาเด้
ก็ยังขี่ไปหาแม่อยู่ตั้ง
เลี้ยงนะกาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะก็บอกพ่อเตียนนะดอกพี่เราเอ้ยพ่อจะได้กินจ้า
บ่ได้ยื่นได้ยืนเพิ่นซื้อให้นะกับพี่ภาคกินเบิร์ด
เออแม่นของนาตุยภาคกินจนเบิด
ปล่อยยัง
เป็นปลูก
ทั้งเป็ดทั้งไก่บ่
ของนาตุยนะ
เออเมื่อ ใกล้นะกันเลิศเลิศตีเต้ผู้ตายฮะไอ้ผู้ซักตายมามาเลยลูกชอบตัวยอดเท่านั้น
ดัดเป็ดกะของหมู่ไข่เบิดว่าของเพิ่นเบิดได้เป็ด
เป็ดก็ตายภาค
เป็ดกระเทยกระต่ายภาค
เป็ดกระเท
บ่
ซ้ำ
ย
และผู้
ตายนะได้บ้านเพิ่นนะขั้นใกล้ตายภาคอยู่บ้านใต้ก็เอาขึ้นมาถิ่มอยู่บ้านเหนือ
และผู้ดำมาเมื่อดำลังนั่นก็ตายคือกัน
เป็นหยังจังบ่พังบ่เผา บ่เข้าใจบ้านนี่ครับ
เอาสิครับ
ไปส่งอย่างพระหอยไปตับไปเราเฮ็ดนะ
อือต้องควงได้คนน่ะห้องปูห้องหมู่บ่ตายเลยอยากให้หมู่ตายนำแนวนี้นะ
เอามาถิ่มบอลไก่ไปหากินมันก็ตายแหละ
นี่อ่ะลงมากินในเฮือนเจ้าบ่เห็นตาย
บัดไก่นะอยู่เพื่อนไก่นะคือบ่เก่งแท้เอาบัดเทียนมนต์หยังจังว่าบ่ตาย
เออ
จาก
นางทูนเดี๋ยวเนาะเอาขึ้นมา
เอานางตูนขึ้นมา
อืมนางทูนเอาขึ้นมา
เขาเมียจะปั่นข่าวอะไรก็บ่ตาย
ของแท้
ของแท้
ของแท้ลีล่อ
แต่ต้อง
มันเป็นเขาจะหย่ากันแล้วบ่เฮ้ย
ไปพี่น้องเอ้ยอันนี้กันสิโลกค้นซื่อๆนั่นแหละ
จ้า
อืมแต่ที่ตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ๋
เดี๋ยวตามคลิปหน้า
สบายดีเด้
อันนี้ก็สิ
าสวัสดี
อ
ขอบคุณพี่นกหลาย ๆด้วยจ้าที่เลี้ยงเป็ดทีมงานเราจ้า
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่เลี้ยงทีมงาน
ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงสวยวันสวยคืนเฮงเฮงปังปังๆ ตลอดปีตลอดไปสาธุให้เฮงนำในเด้อ
เพลงนั้นไม่เดิน